เพราะฉะนั้น 1 ล้านกว่าคนนี้นะครับถ้าท่านไม่ทำนะครับเดือนกันยายนนี้ท่านจะไม่ได้รับเงินนะครับก็อาจจะใช้ทางเลือกที่ผมกำลังจะอธิบายตรงนี้นะครับก็คือการยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีผู้รับเงินแทนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวด่วนเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับก็คือผมได้รับประกาศจากทางราชการนะครับเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมซึ่งกำลังจะโอนให้กับท่านในเดือนกันยายนนี้นะครับจำนวน600 บาทโดยในประกาศนะครับเขามีกำหนดกรอบเวลาไว้ด้วยนะครับถ้าใครไม่ทำอย่าว่าแต่เดือนกันยาเลยนะครับผมว่าดีไม่ดีถ้าใครไม่ทำนะครับอาจจะไม่ได้รับเงินเลยก็เป็นได้นะครับนี่นะครับเป็นอินโฟกราฟิกที่เขาประชาสัมพันธ์มานะครับก็คือกรมบัญชีกลางจ่ายเงินผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่นะครับเขียนว่ากรมบัญชีกลางนะครับโดยกรมกิจการผู้สูงอายุแจ้งแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์เบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนี้นะครับข้อมูลณตอนนี้ก็คือมีประมาณ5ล้านคนนะครับเขาจะทำการโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนในอัตรา100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา6เดือนเงินที่จะโอนนะครับเป็นงวดของเดือนเมษาถึงเดือนกันยา66แต่ที่เขาจะโอนให้กับท่านนะครับก็คือ600 บาทในเดือนกันยานะครับสรุปง่ายๆก็คือ600 บาทนี้คือจ่ายย้อนหลังให้กับท่านนั่นเองนะครับคาดว่าจะโอนเงินให้ภายในเดือนกันยายน 2566 ตรงนี้ผมคาดการไว้นะครับน่าจะเป็นประมาณกลางเดือนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วจ่ายงวดสุดท้ายก็คือวันที่15 กันยานั่นเองนะครับปีนี้ไม่แน่ก็อาจจะจ่าย15 กันยาเหมือนกับปีที่แล้วนะครับและนี่นะครับเป็นหนังสือของทางราชการนะครับเขียนว่าด่วนที่สุดถึงสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอทุกอำเภอและสำนักงานเทศบาลเมืองแพร่คือจริงๆแล้วหนังสือฉบับนี้นะครับส่งไปที่ท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับเขาบอกไว้คร่าวๆแบบนี้นะครับก็คือเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 66 เห็นชอบกรอบระยะเวลาการดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 แล้วก็ให้ใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 เมษายน 66 นะครับแต่ปรากฏว่าประชาชนนะครับไม่มีการผูกพร้อมเพย์จำนวนมากเลยนะครับในประเทศไทยซึ่งทางรัฐบาลนะครับเวลาจะโอนเงินสวัสดิการเกี่ยวกับบัตรคนจนนี้นะครับก็ไม่สามารถโอนได้นะครับซึ่งก็รวมเงินตามมาตรการที่กำลังจะโอนในเดือนหน้านี้ด้วยนะครับเขาก็เลยบอกว่าจึงขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการดังนี้ 1นะครับให้ทำการตรวจสอบรายชื่อข้อมูลผู้สูงอายุตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ตามบัญชีรายชื่อจำนวนผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนที่จะได้รับเงินในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนนะครับก็มีประมาณ 80% นะครับคือ4ล้านคนซึ่งตอนนี้นะครับมีผู้สูงอายุที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับประมาณล้านกว่าคนนะครับเพราะฉะนั้น1ล้านกว่าคนนี้นะครับถ้าท่านไม่ทำนะครับเดือนกันยายนนี้ท่านจะไม่ได้รับเงินนะครับเดี๋ยวฟังรายละเอียดของผมจนจบคลิปนะครับผมจะมีสอนนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับข้อ2นะครับดำเนินการตามแนวทางการดำเนินการยินยอมการโอนเงินสวัสดิการสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวบรวมหนังสือยินยอมโอนเงินสวัสดิการแห่งรัฐและเอกสารประกอบส่งให้สำนักงานคลังจังหวัดแพร่โดยตรงภายในวันที่ 30 สิงหาคม 2566 อันนี้คือเป็นหนังสือของเมืองแพร่นะครับจริงๆแล้วก็คือทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ในจังหวัดไหนนะครับท่านก็ไปยื่นเอกสารนะครับที่คลังจังหวัดของท่านนะครับสำหรับเอกสารนะครับก็ไปขอที่คลังจังหวัดได้เลยนะครับนี่นะครับสังเกตไหมครับเขาบอกว่าต้องยื่นภายในวันที่ 30 สิงหาคม 66 นะครับถ้าท่านใดที่ยังมีเวลานะครับก็รีบๆทำให้ทันภายในวันที่ 30 ตามที่เขาประกาศไว้นี้นะครับหรือถ้าท่านใดที่ดูคลิปผมหลังจากวันนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปทำตามที่เขาบอกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับตรงนี้ผมขออธิบายนิดนะครับก็คือถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับรอรับเงินเข้าในเดือนกันยา600 บาทนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ยังไม่ได้มีการผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนนะครับท่านมี2ทางเลือกก็คือท่านสามารถไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนนะครับหรือถ้าท่านไม่ทำการผูกพร้อมเพย์ท่านก็มีอีกวิธีก็คือดำเนินการยินยอมการโอนเงินสวัสดิการสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะมีอีก2แบบนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละ step นะครับนี่นะครับวิธีแก้ที่ต้นเหตุเลยก็คือให้ทำการผูกพร้อมเพย์ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวิธีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักกับบัญชีธนาคารนะครับเพื่อทำการรับเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐผมรวบรวมมานะครับมีทั้งหมด4วิธีวิธีที่1นะครับก็คือให้ท่านเดินทางไปที่สาขาธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่แล้วนะครับหรือถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้มีบัญชีเลยก็ให้ดำเนินการไปเปิดบัญชีใหม่ก็ได้นะครับเรียกว่าถ้าไปสาขานี้ได้ทั้ง2อย่างนะครับก็คือมีบัญชีก็ได้หรือยังไม่มีบัญชีก็ได้นะครับถ้าไม่มีบัญชีก็ทำการเปิดบัญชีนะครับท่านก็ไปแจ้งกับพนักงานนะครับว่าต้องการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักกับบัญชีธนาคารนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการให้ท่านจนแล้วเสร็จนะครับตรงนี้ถ้าท่านมีบัญชีอยู่แล้วท่านต้องพกสมุดบัญชีของท่านไปด้วยนะครับแล้วก็บัตรประชาชนด้วยวิธีที่2นะครับทำด้วยตนเองกับแอปมือถือของธนาคารต่างๆนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนรายละเอียดอีกทีนะครับเป็นวิธีที่ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับถ้าท่านทำไม่ได้นะครับก็ให้ลูกหลานทำให้นะครับหรือดูวิธีที่ผมจะสอนนะครับไม่แน่ก็อาจจะทำเองก็ได้นะครับทำตามผมนะครับวิธีที่3นะครับทำด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ของธนาคารต่างๆที่เขาเรียกว่า internet banking นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะยากสักนิดนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแล้วก็วิธีที่4นะครับก็คือทำด้วยตนเองผ่านตู้ ATM ของธนาคารต่างๆอันนี้เดี๋ยวผมก็จะสอนในคลิปนะครับต่อไปนี้ก็เป็นวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะครับถ้าท่านใดที่ใช้แอปกรุงไทยเน็กอยู่แล้วนะครับก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ1ก็คือเลือกเมนูพร้อมเพย์นี่นะครับ2เลือกหมายเลขที่ต้องการสมัครพร้อมเพย์รับเงินจากภาครัฐต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนี่นะครับมันมีให้ผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะครับกับบัตรประชาชนท่านต้องเลือกเป็นบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับไปเลือกเป็นเบอร์โทรศัพท์นี้เงินก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับ3นะครับก็ให้อ่านข้อกำหนดแล้วก็กดปึ้ง มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ 4 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับหมายเลขพร้อมเพย์ถ้าท่านมีหลายบัญชีนะครับก็ต้องเลือกว่าจะผูกกับบัญชีไหนนะครับแต่ถ้ามีบัญชีเดียวก็จิ้มไปได้เลยนะครับกดถัดไปแล้วก็ตรวจสอบและยืนยันข้อมูลถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับก็กดยืนยันมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับสมัครสำเร็จหมายเลขพร้อมเพย์มันจะมีบอกนะครับเลขประชาชนนะครับท่านก็กดเสร็จสิ้นไปได้เลยนะครับสมัครสำเร็จและนี่นะครับเป็นแอปของธนาคารกรุงเทพเมื่อท่านเข้ามาในหน้าแรกนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับท่านก็ติ๊กที่คำว่าบริการอื่นๆตรงมุมขวาล่างนะครับปึ้งมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับตรงนี้มันจะมีเมนูที่เขียนว่าพร้อมเพย์ International นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับท่านก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปข้างบนนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับเมนูพร้อมเพย์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านก็คลิกลงไปนะครับปึ้งมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับกรณีนี้นะครับผมผูกแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ผูกนะครับมันจะว่างๆอยู่นะครับท่านก็กดผูกบัญชีได้ทันทีนะครับหรือถ้าท่านใดที่ผูกแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนบัญชีได้เช่นกันนะครับไปเปลี่ยนเป็นบัญชีอื่นนะครับส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นพร้อมเพย์เหมือนกันนะครับแต่เป็นพร้อมเพย์โทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งบัญชีนี้นะครับทางภาครัฐเขาจะไม่โอนเงินให้นะครับเขาจะโอนเงินให้สำหรับบัญชีที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆการผูกพร้อมเพย์กับแอปธนาคารท่านใดที่มีธนาคารอื่นๆวิธีสมัครก็จะคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นวิธีสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีฟ้านะครับ 1. สอดบัตรแล้วเลือกบริการพร้อมเพย์นี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ 2. เลือกสมัครบริการพร้อมเพย์นี่นะครับหน้าตามันจะเขียนแบบนี้นะครับ 3. เลือกผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชนนี่นะครับอันบนเป็นเลขประชาชนอันล่างมือถือ 4. กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือก็กรอกมือถือลงไปนะครับแล้วก็กดถูกต้องนะครับ 5 นะครับมันก็จะให้เลือกประเภทบัญชีในบัตรนะครับท่านก็เลือกประเภทบัญชีให้ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับโปรดยืนยันการทำรายการของท่านถึงตรงนี้นะครับท่านก็กดตกลงนะครับปึ้งมันก็จะเสร็จแล้วนะครับตู้ ATM แต่ละตู้มันก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับเมนูเหล่านี้แต่ก็สามารถเทียบเคียงกันได้นะครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นขั้นตอนการผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนนะครับถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดนะครับไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้นะครับไม่ว่าด้วยกรณีใดๆนะครับก็อาจจะใช้ทางเลือกที่ผมกำลังจะอธิบายตรงนี้นะครับก็คือการยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีผู้รับเงินแทนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 สำหรับตรงนี้ถ้าท่านทำพร้อมเพย์ได้ผมแนะนำให้ทำทางพร้อมเพย์ดีกว่านะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารและผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นี่นะครับเขายกเว้นไว้นะครับคือท่านเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารและผูกพร้อมเพย์ได้นะครับท่านถึงจะทำคำยินยอมเหล่านี้ได้นะครับและตรงนี้ผมขอบอกไว้เลยนะครับถ้าพร้อมเพย์ท่านก็ไม่ผูกหนังสือยินยอมนี้ท่านก็ไม่ทำผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าเดือนกันยายนนี้ท่านจะไม่ได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับดีไม่ดีอาจจะไม่ได้รับเงินทางภาครัฐตลอดไปเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงยังไงนะครับท่านก็ต้องไปผูกพร้อมเพย์หรือถ้าท่านไม่ผูกพร้อมเพย์ท่านก็ต้องทำหนังสือยินยอมตามที่ผมจะอธิบายนี้นะครับก็คือกรณีที่1นะครับกรณีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์และประสงค์ยินยอมให้โอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นการทำหนังสือยินยอมนะครับก็มี2แบบแบบแรกนี้ก็คือโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะครับก็คือในบัญชีนะครับจะมีชื่อของท่าน1ชื่อนะครับ กับชื่อของบุคคลอื่น1ชื่อนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนโหลนะครับอันนี้เรียกว่าบัญชีร่วมนะครับก็คือ1บัญชีจะมี2ชื่อหรืออาจจะมี3ชื่อ4ชื่อแล้วแต่นะครับว่าท่านจะไปเปิดเงื่อนไขแบบไหนนะครับผู้มีสิทธิ์แสดงความประสงค์ขอรับการโอนเงินได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดที่ใกล้บ้านและยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. หนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนี่นะครับ QR code นี้ท่านสามารถสแกนแล้วก็ได้รับเอกสารแล้วก็เอาไปปริ้นได้นะครับถ้าไม่อยากยุ่งยากนะครับก็ไปขอที่คลังจังหวัดก็ได้นะครับขอที่นั่นกรอกที่นั่นแล้วก็ยื่นที่นั่นก็ง่ายดีนะครับไม่ต้องมาปริ้นให้เสียเวลานะครับ 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัญชีร่วมพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องก็คือบัตรประชาชนของท่านนะครับกับบัตรประชาชนของคนอื่นเนี่ยต้องมีทั้งคู่นะครับแล้วก็ลงชื่อรับรองสำเนาด้วยนะครับทั้ง2คนเลย 3. เอกสารแสดงความสัมพันธ์ของผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการและผู้ถือบัญชีร่วมเช่นสำเนาสูติบัตรสำเนาทะเบียนบ้านเป็นต้นพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องอันนี้เขาต้องการคือกลัวว่าท่านเป็นผู้สูงอายุนะครับท่านอาจจะโดนใครหลอกนะครับเขาก็ต้องดูว่าบัญชีร่วมนี้มีความสัมพันธ์อะไรกับท่านนะครับไม่งั้นอาจจะโดนคนข้างบ้านหลอกให้ท่านไปเปิดบัญชีร่วมนะครับแล้วคนข้างบ้านก็เอาเงินของท่านไปใช้หมดนะครับเขาก็เลยจะดูแลสิทธิ์ของท่านนั่นเองนะครับ4นะครับสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์สะสมทรัพย์เผื่อเรียกกระแสรายวันยกเว้นประเภทเงินฝากประจำออมทรัพย์พิเศษบัญชีที่ไม่มีเงื่อนไขที่จะรับเงินสวัสดิการพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 5 ใบรับรองแพทย์ถ้ามีอันนี้คือการทำหนังสือยินยอมแบบที่1นะครับเข้าบัญชีร่วมนี่นะครับเอกสารแนบก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับให้ท่านไปขอที่คลังจังหวัดได้เลยนะครับแล้วก็ไปกรอกต่อหน้าเขานะครับกรอกเสร็จก็ยื่นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับง่ายดีนะครับอันนี้คือกรณียินยอมที่2นะครับก็คือกรณีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์และประสงค์ยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นอันนี้คือเป็นบัญชีบุคคลอื่นคนเดียวเลยนะครับไม่มีชื่อของท่านแล้วนะครับผู้มีสิทธิ์แสดงความประสงค์ขอรับการโอนเงินได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดที่ใกล้บ้านและยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้นี่นะครับทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับสำหรับการยื่นหนังสือยินยอมแบบที่1กับแบบที่2นะครับต่างกันแค่เอกสารแนบนะครับนี่นะครับทั้งแบบที่1แบบที่2นะครับสามารถยื่นเอกสารได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศนะครับท่านอยู่จังหวัดไหนก็ไปยื่นที่นั่นนะครับแล้วนี่ก็เป็นเอกสารแนบแบบที่2นะครับซึ่งจะโอนเข้าบัญชีของบุคคลอื่นล้วนๆนะครับแต่แบบที่1ก็คือจะโอนเข้าบัญชีร่วมซึ่งมีชื่อของท่านด้วยนั่นเองนะครับทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับต้องทำภายในวันที่30 สิงหานะครับเขาบอกไว้แบบนี้นะครับแต่สำหรับผมนะครับโดยส่วนตัวก็คือหลัง30 สิงหาก็น่าจะยื่นได้นะครับท่านใดที่ดูคลิปผมเลยเดือนสิงหาไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมแนะนำให้ไปติดต่อนะครับแล้วก็ยื่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่ายังไงยังไงนะครับช้าเร็วท่านก็ต้องยื่นอยู่ดีนะครับตราบใดถ้าท่านไม่ยื่นนะครับเขาก็จะโอนเงินให้ท่านไม่ได้อย่าว่าแต่1เดือนนะครับอาจจะไม่ได้รับเงินของทางภาครัฐตลอดไปเลยก็ว่าได้นะครับ